โอเคนะฮะ พูดเรื่องเรื่องของ The Flash นะฮะ ก็ มีข่าวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่จาก The Flash จาก Warner Brothers อีกแล้วว่าหลังจากที่เสียผู้กำกับไปสามครั้งนะฮะ เสีย เอ่อ ฟิลลอร์ดกับคริสมิลเลอร์ให้กับหนังฮันโซโลนะฮะ ซึ่งผมเสียใจมาก เสียดายมากนะครับ เสียเซสโกแดมสมิธที่เป็นคนเขียนแบบว่าอับราฮัมลินคอล์นแวมไพร์ฮันเตอร์ซึ่งบอกตรงว่าไม่เสียดายคนนี้ผมรู้สึกว่าไปเลย <laughs> ไม่เสียดายนะ แต่ที่คนคนที่ผมเสียใจมากคือคนที่สามเนี่ยคุณริกฟูอันนี้ก็ต้องอ่านนะฟาฟามูยิวานะฟามูยิวานะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหนังคนทำหนังที่ผมรู้สึกว่ามี sense มาก คือผมรู้สึกว่าเขาเป็นเลเวลเดียวกับเจมส์กันเป็นเล่นเลเวลเดียวกับเออก้าวาติตี้ที่ทำ Thor Ragnarok คือเป็นผู้กำกับที่มี visual ของตัวเอง แล้วทำหนังเล็กๆ เขียนบทเอง คือไม่ได้ทำหนังสเกลใหญ่มากมายอะไรแต่ทำหนังเล็กๆของตัวเองให้ได้มีความ unique เป็นของตัวเองสูงมาก และหนังเรื่องนั้นชื่อว่า Dope ใครไม่เคยไปดูไปหาดูนะครับ D O P ชื่อเรื่องว่า Dope นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผิวสีสามคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุคอ่าเราประมาณนี้แล้วกัน แล้วหนังมีมุมมองที่เจ๋ง มีการเล่าเรื่องที่เจ๋ง มีความเจ๋งในของตัวเอง แล้วพอผมได้ยินว่า เฮ้ย เขาจะมากำกับแฟลชเนี่ยผมรู้สึกแบบ เอาเลยครับ อยากดู The Flash กับความรู้สึกว่า มึงออกไปเลยเซธโกแดมสมิธอยากดูมาก แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาหยิบบทมาด้วยเพราะ Dope เองเขาเขียนบทด้วย ผมรู้สึกโหได้ผู้กำกับที่เขียนบทได้เฮ้ยนี่แหละสิ่งที่ ดี ซี ต้องการ ซี ดี ไม่ได้ต้องการผู้กำกับแบบแซ็กสไนเดอร์ที่มี visual เยอะๆเดวิดเอเยอร์ที่เน้น visual เก่งๆ ต้องการผู้กำกับที่เล่นกับตัวละครเป็นเว้ยเรารู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าเชื่อแม่งใช่แล้วล่ะนี่คือความหวังแล้วล่ะ ไม่นานหลังจากนั้นนะฮะก็ พี่เขาก็โบกมือลาไปอีกหนึ่งคนนะฮะทั้งที่แบบเราเห็นใน Twitter แบบเขาตื่นเต้นมากนะ Twitter ของเขานี่แบบลงเลยว่าเฮ้ย ดี ซี ส่งรูป The ฟง The Flash นางเอกที่มาเล่นเป็นนางเอก The Flash ไอเล่นไอริชเนี่ยเองก็เป็นลูกหม้อเขาเล่น Dope มาด้วยกันแล้วเขาก็ชวนมาเล่น คือแบบทุกอย่างมันเหมือนว่า จะไปในทางที่ถูกต้องแล้ว มีการเขียนบทที่ถูกต้องแล้ว แต่ว่าสุดท้ายอกหักครับ คุณลิกก็ออกมาบอกว่า เอ่อ ทาง ดี ซี สิ่งสิ่งที่ ดี ซี ต้องการกับผมไม่เหมือนกันนะเขาก็เลยถอนตัวออกไปแล้วจากนั้นข่าวของ The Flash ก็เงียบหายไปเลยนะครับ หนัง The Flash จะเข้าประมาณเดือน มิถุนาถ้าผมจะมิถุนาหรือกรกฎาปีหน้านะฮะทุกวันนี้บทยังไม่เสร็จเลยหนังมีเวลาปีเศษเศษเท่านั้นในการทำหนังนะครับ ซึ่งก็มีข่าวข่าวหนึ่งที่ออกมาเมื่อไม่กี่วันเองนะว่า เขาได้จ้างอีกคนหนึ่งเข้ามาแก้บทนะฮะคนคนนั้นชื่อว่าคุณนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปก่อน เจคอบนะฮะเจคอบเฮอร์เฮอรัตเฮอรัต อะไรสักอย่างขออภัยจริงๆผมไม่ไม่คล่องเรื่องชื่อเท่าไหร่นะครับซึ่งเข้ามาแก้บทให้กับเอ่อ The Flash แล้วก็น่าจะเป็นแก้บทจากคุณลิกเนี่ยแหละเพื่อให้มันเป็นในทิศทางที่ ดี ซี ต้องการซึ่งบอกตรงว่าตรงข้ามกับสิ่งที่คุณริกต้องการจะเล่านะก็บอกตรง เรามาดูว่าคุณเจคอบทำอะไรมาบ้างนะฮะก็ ผมดูไล่ดูเขาใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เขาเหมือนเป็นโปรดิวเซอร์หรืออำนวยการสร้างซะมากกว่านะ หนังที่เขาเขียนบทเนี่ยผมมองจับมามีหนังเรื่องนี้นะครับ เออหนังยังไม่เข้านะ ชื่อเรื่อง King Arthur อาจจะเข้าน่าจะเป็นปีนี้เนี่ยแหละนะครับ ซึ่ง จากที่ผมได้ข่าวมานะว่า แล้วก็หนังออกมาแย่มาก คือมีแต่คนผมได้ยินกระแสมาว่าว่าแย่มาก screen test ออกมาแล้วแย่มาก แบบหนังแย่มากจริงๆ แต่ไม่เราเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะการกำกับหรือการเขียนบท แต่บอกตรงว่าตอนดูตัวอย่างแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกใหม่ดีว่ะอยากดูว่ะ แต่พอได้ยินข่าวกระแสเลยบอกว่าหนังแย่มาก อีกเรื่องนึงคือไม่รู้ว่าเคยได้ยินกันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่เคยได้ยินเลย คุณเจคอบมีทั้งกำกับและเขียนบทชื่อเรื่องว่า Awake Awake นะฮะ ก็ใครเคยดูบอกหน่อยว่าหนังมันดีหรือเปล่า แต่ดูคะแนนแล้ว เหมือนว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ก็มันกลายเป็นอะไรที่มันมันเซ็งสำหรับผมอะคือ เขาเขาเลือกเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็โบกมือลากันไปแล้วหาใครก็ไม่รู้มามาแก้บทนะ ซึ่งถามว่ามันเคยเกิดอย่างนี้กับมาเวลไหมมันก็เคยเกิดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกับ Ant-Man ถ้าใครจำมันได้สุดท้ายเอ็ดการ์ไรท์เองก็โบกมือลาโปรเจกต์ไป แต่ว่าเขาได้คนที่มาช่วยเขียนค่อนข้างเก่งนั่นคือคุณอดัมแมคเคอดัมแมคเคเขียน Big Short นะฮะหนึ่งในหนังออสการ์ที่ผมรู้สึกว่าเชี่ยมันดูยากมาก มันมันเอาเรื่องที่แบบโคตรยากแบบการเงินธุรกิจมาย่อยให้แบบเป็นหนังสองชั่วโมงที่ดูสนุกดูง่ายเข้าใจง่าย ผมรู้สึกว่ามันต้องอาศัยความเก่งมาก แล้วเขาก็เขียนบท Ant-Man เนี่ยแหละ ก็เอาหนังก็ออกมาดีอย่างที่หลายๆคนชอบอาจจะไม่ได้แบบดีมากๆบอกโหสิบเต็มสิบแต่เป็นหนังที่เฮ้ยสนุกว่ะ แต่เนี่ยพอมาดูเนี้ยแล้วหยิบใครมาเขียนก็ไม่รู้มือเขียนบทที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรมาเป็นชิ้นเป็นอันเลย แล้วเหมือนกับว่าตอนนี้ ดี ซี เหมือนลนลานอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแม่งทำไงดีวะทำไงเอาหนังออกมาให้ดีที่สุดหยิบคนนู้นมาแก้คนนู้นหยิบคนนู้นมาแก้คนนั้นทำคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่มั่นใจว่าว่าจะทำหนังเรื่องนี้จริงๆ หรือคุณไม่มีแนวทางที่เป็นเส้นตรงที่คุยกับผู้กำกับแต่แรกว่าเฮ้ยเราจะวิ่งเส้นทางเนี้ย ผมรู้สึกว่าคุณก็อย่าเพิ่งโปรโมทดีกว่าไหมว่าจะทำอะไร คือไม่จำเป็นว่าต้องแบบตามแผนมาเวลเว้ยแบบต้องมาประกาศต้องมาบอกคือผมรู้สึกว่าถ้าแผนยังไม่พร้อมเฮ้ยเรายังไม่แน่ใจจะทำอะไร ค่อยๆทีละเรื่องดีไหมอ่ะปีหน้ามีนี้นะครับอาจจะแค่ปีนี้บอกของปีหน้าไปเพราะเพราะผมรู้สึกว่าถ้าคุณบอกเป็นเฟสอย่างเงี้ยถ้าคุณเปลี่ยนมันตลอดเวลาเฮ้ยเดี๋ยว Justice League สองเดือนเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบทแมนขึ้นมาแทนเว้ยเดี๋ยวเฮ้ยแฟลชแม่งยังหาผู้กำกับไม่ได้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดึงอควาแมนมาก่อนแล้วกันแล้วแฟลชถอยไปก่อนรู้นะมัน มันทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นแฟนหนังอ่ะผมรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วเป็นนักลงทุนอ่ะคุณคิดว่าเป็นคุณเป็นนักลงทุนรู้สึกแบบเชื่อไม่มั่นใจบอกว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนนู่นแปลงนู่นแบบสิ่งที่บอกมามันไม่เคยเป็นอย่างที่มันอยากบอกเลยอ่ะ คือทุกอย่างมันออกมาไม่ตรงกับที่ความหวังแล้วแฟนหนังเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันแย่เพราะว่ามันมึงเตรียมตัวกันหรือเปล่าหรือมึงทำยังไงพอมาถึงได้ออกมาเละเทะทุกวันนี้เดี๋ยวคนนู้นออกคนนี้เข้าเปลี่ยนบงเปลี่ยนบทกันเหมือนว่าเป็นเรื่องเด็กเล่นทั้งที่มันเวลามันก็งวดขึ้นมาทุกทีทุกทีทุกทีแล้วว่าเฮ้ยถ้าบทยังไม่เสร็จ แล้วต้องเปิดกล้องแล้ว ผมไม่คิดว่าเขาจะเลื่อนนะ ผมไม่คิดว่าเขาจะเลื่อนกำหนดฉายหนัง สิ่งที่ผมคิดไว้คือเขาจะถ่ายมันทั้งทั้งทั้งที่ไม่มีบทเนี่ยแหละ ก็คือถ่ายที่อย่างที่เคยเกิดขึ้นใน Green Lantern ของ Ryan Reynolds นะฮะ หรือเกิดในขึ้นกับ Suicide Squad ที่ใช้เวลาเขียนบทแค่ หก อาทิตย์ Marvel ใช้เวลาเขียนบทเป็นปีนะครับ ทรีสเมตแรก Marvel ใช้เวลา หนึ่ง ปีเต็มในการเขียนนะฮะเขาปั๊มเขาปั๊มออกมานะฮะ ปั๊มบทออกมาปุ๊บ แล้วให้คนหนึ่งแก้ ให้ผู้กำกับที่จะมากำกับแหละเป็นคนแก้บทอีกทีว่าโอเคมีโครงมาให้แล้วคุณไปนั่งแก้นะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง นั่นคือสิ่งที่ Marvel ทำนั่นคือสูตรที่ Marvel ทำแต่ว่า ดี ซี เองก็พยายามจะสร้างหนังของตัวเอง แต่ทุกวันนี้บทเขายังใช้เวลา หก สัปดาห์ สี่ สัปดาห์ ในการเขียนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้ตามทันนะ ก็ไม่แน่นะฮะสิ่งที่นี้อาจจะออกมาเป็นบทที่ดีได้ ไม่แน่นะครับ ก็ Wonder Woman หรือ Justice League อาจจะเป็นหนังที่แบบสุดยอดมาก อาจจะดึงความคาดหวังคนดูกลับมาได้ แต่เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหมดหวังกับ ดี ซี มากขึ้นทุกทีนะฮะ ก็คิดเห็นยังไงฮะ ยังมีหวังกับ ดี ซี ไหมเหมือนหรือหมดหวังไปแล้วแบบผมนะ คอมเมนต์กันบอกมา